ความรู้เกี่ยวกับเกม เกมเป็นลักษณะของกิจกรรมของมนุษย์เพื่อประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น เพื่อความสนุกสนาน บันเทิง เพื่อฝึกทักษะ และเพื่อการเรียนรู้ เป็นต้น และในบางครั้งอาจจะใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษาได้ เกมนั้นประกอบด้วยเป้าหมาย กฎเกณฑ์การแข่งขัน และปฏิสัมพันธ์ เกมมักจะเป็นการแข่งขันจิตใจหรือทางด้านร่างกาย หรือทั้งสองอย่างรวมกัน เกมเป็นกิจกรรมของมนุษย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เป้าหมายของเกมนั้นคือ 1. เกมมีจุดมุ่งหมายหรือวัตถุประสงค์ ก็คือแต่ละเกมจะมีจุดมุ่งหมายหรือวัตถุประสงค์แตกต่างกันไป เช่น จุดมุ่งหมายในการไล่แตะคนอื่น ในการฆ่า ในการไปถึงเส้นชัย 2. จุดมุ่งหมายหรือการท้าทาย การท้าทายอาจจะหมายถึงการกำหนดระยะเวลาให้ทำให้โอกาสลองทำดู กำหนดหน้าที่ทำ จุดมุ่งหมายในที่นี้ไม่ได้หมายถึงสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำเหมือนๆกัน เช่น ยกตัวอย่างเกมบอลร้อน 3. เกมมีการเริ่มต้นและสิ้นสุด 4. เกมมีบริเวณและขอบเขตที่กำหนด 5. เกมมีกติกา กฎกติกาของเกมจะช่วยผู้เล่นรู้ถึงวิธีการเล่น การมีเสรีภาพและการถูกควบคุมในการเล่น 6. เกมให้โอกาสแก่เด็กได้พัฒนาและฝึกทักษะ เกมคือกีฬาของเด็กๆ 7. เกมให้โอกาสแก่สมาชิกทุกคนของกลุ่มได้เล่นร่วมกัน การเข้าร่วมหมายถึงการที่ทุกคนได้ร่วมสนุกกัน ในการเป็นผู้นำเกมจึงอาจจะประสบกับปัญหาอย่างหนึ่ง คือการที่เด็กมีทักษะน้อยมักมีปฏิกิริยาตอบสนองช้า คนที่ไม่สามารถถ่ายเทน้ำหนักของตัวเองได้อย่างถูกต้องทำให้ทรงตัวได้ไม่ดี แต่อยากจะทำตัวให้มีความสามารถเหมือนกับเด็กอื่นที่มีสิ่งดังกล่าวเหนือตัวเอง